ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะก็ได้รับ อุปกรณ์การเรียนค่าชุดนักเรียนนะคะแล้วก็แบบทางครอบครัวก็ได้รับ ไก่พันธุ์นะคะแล้วก็ได้ต่อยอดอาชีพให้แก่ครอบครัวมูลนิธิก็เข้ามาช่วยแล้วก็ให้หนูได้เรียนเข้าระดับมหาวิทยาลัยที่สูงค่ะถ้าไม่ได้รับทุนศุภนิมิตนะคะหนูก็อาจจะไม่ได้เรียนต่อทางบ้านก็อาจจะแบบไม่มีอาชีพรายได้ขอบคุณ ผู้อุปการะหรือว่าผู้ที่มาช่วยเหลือนะคะที่แบบให้หนูได้รับทุนแล้วก็ได้มีงานทำในอนาคตที่หนูตั้งใจไว้นะคะ
ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ศุภนิมิตนะคะ ที่คอยดูแลช่วยเหลือนะคะ มีการลงไปเยี่ยมที่บ้านนะคะ คอยเป็นห่วงเราตลอดนะคะ ไม่ทอดทิ้งเราเลยนะคะ ยังอยู่กับเราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งทางมูลนิธิแล้วก็เจ้าหน้าที่มากๆเลยค่ะ ที่ได้รับ ราชการครูส่วนหนึ่งนะคะ โอกาสก็มาจากมูลนิธิศุภนิมิตด้วยค่ะ อนาคตเราก็อยากจะแบ่งปันแบบนี้บ้างค่ะ
การที่มีมูลนิธิเข้ามาก็ช่วยพวกผมเป็นอย่างมากเลย มีเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทยนะครับ ได้ติดต่อแล้วก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับโครงการทุนส่งน้องเรียนป.ตรี อันนี้เป็นทุนใหญ่ที่สุดของมูลนิธิที่ให้ตัวผมมา แล้วผมก็รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าเขาส่งจนจบปริญญาตรีเลย ความฝันของผมคือการเป็นครูครับ แน่นอนว่าถ้าไม่มีทุนของมูลนิธิ ผมก็ไม่สามารถจะยืนยันได้เลยว่าผมจะจบมาหรือเปล่า
เดิมทีก็คือทำ ในเรื่องของสภาเด็กเนาะครับแล้วก็มาบูรณาการการทำงานร่วมกันกับศุภนิมิตครับปีแรกๆก็จะทำเรื่องของค่ายเยาวชนครับ เป็นการพัฒนาศักยภาพแกนนำเยาวชนครับรวมถึงค่ายเยาวชนที่เป็นลักษณะของค่ายจิตอาสาในส่วนของงานที่ทำร่วมกับศุภนิมิตมาเนี่ยนะครับหลังจากที่ศุภนิมิตถอนตัวออกไปจากพื้นที่อำเภอทองแสนขันเนี่ย บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยก็จะสามารถขับเคลื่อนเรื่องต่างๆเหล่านี้ครับได้อย่างต่อเนื่อง
เราก็เป็นแกนนำของเยาวชนครับในการพัฒนาพื้นที่ของอำเภอของเราครับ เป็นผู้ประสานงานในระหว่างองค์กรภาครัฐและเอกชนครับ ในเรื่องของการทำกิจกรรมโครงงานต่างๆครับ เริ่มจากการที่เข้าไปอบรมของทางการเขียนโครงงานจากศุภนิมิตก็ได้ทำงานร่วมกับศุภนิมิตก็ประโยชน์ที่ได้รับจากการทำโครงการในครั้งนี้นะครับ คือการที่กลุ่มเยาวชนเราได้สร้างความสามัคคีกันในกลุ่มของเยาวชน แล้วก็เด็กๆในโรงเรียนบ้านท่าช้างก็จะได้มีสนามเด็กเล่นที่ดูใหม่ขึ้น และปลอดภัยมากขึ้นครับ
พวกเราสองคนนะครับ ได้มีโอกาสได้เข้าร่วมกิจกรรม Youth Forum ของมูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทยทำให้เราได้รับความรู้ต่างๆมากมาย ได้แลกเปลี่ยนความคิดร่วมกัน ภายในกลุ่มเยาวชนของพวกเราครับ และที่สำคัญพวกผมต้องขอขอบคุณมูลนิธิศุภนิมิตที่ช่วยสร้างและสนับสนุนพวกผมจนถึงวันนี้ครับ
ลูกชายเข้าไปเป็นเด็กทุนของมูลนิธิเนาะก็ได้รับการสนับสนุนเรื่องอาชีพนะคะตั้งแต่เริ่มทำ ข้าวหอมนิลเนาะ ก็ส่วนใหญ่ความรู้ที่ได้มาก็คือมาจากการสนับสนุนของมูลนิธิเป็นส่วนใหญ่ ที่พาเข้าไปดูงานไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับหน่วยงานอื่นๆนะคะเข้ามาเป็นอาสาให้มูลนิธิ ก็หลักๆเลยที่ทำช่วยเจ้าหน้าที่ก็มีตามเด็กนะคะตามเด็กในการเขียนจดหมายคือหวังอยากให้เด็กในหมู่บ้านได้รับโอกาสเป็นเด็กทุนของมูลนิธิบางคนเขาบอกว่าเอ้ยทำทำไมค่าตอบแทนอะไรก็ไม่ได้ ก็เลยบอกเขาว่าขอให้เด็กในหมู่บ้านได้มีโอกาสแค่นั้นก็พอละอยากขอบคุณมูลนิธิศุภนิมิตแล้วก็ผู้อุปการะผู้สนับสนุนนะคะทุกท่านที่ให้โอกาสเด็ก แล้วก็ผู้ปกครองเด็กได้มีอาชีพเสริม
โรงเรียนของเราก็เป็นโรงเรียนขนาดเล็กค่ะ การสอนของเราก็จะใช้สื่อของ DLTV เป็นหลักค่ะ แล้วก็จะใช้สื่อที่ครูผลิตขึ้นมาโดยได้รับการอนุเคราะห์ แล้วก็สนับสนุนจากมูลนิธิศุภนิมิตค่ะ ที่เราก็ได้รับความช่วยเหลือมาโดยตลอดค่ะ อย่างที่เห็นได้ชัดก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวนักเรียนเองค่ะ ที่เป็นตัวเด็กของศุภนิมิตใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะได้ชุดนักเรียน ถุงเท้า รองเท้าอย่างนี้ค่ะ หรือว่าได้เกี่ยวกับทักษะอาชีพด้วย
ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากมูลนิธิศุภนิมิตในการจัดกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่น กิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะอาชีพ ได้แก่กิจกรรมเพาะเห็ดปลูกผัก เสริมสวยและช่างเชื่อมค่ะ
เราก็ได้รับการสนับสนุนเมล็ดผัก แล้วก็อุปกรณ์ในการทำเกษตร เราก็ให้เด็กเนี่ยได้มีการปลูกผัก
เห็ดที่เก็บได้ในแต่ละวันนะคะ เราจะนำเข้าสู่โครงการอาหารกลางวัน ประกอบเป็นอาหารให้กับนักเรียนได้รับประทานค่ะ
แล้วก็นอกจากทักษะอาชีพของครอบครัวของตัวเด็กแล้วของโรงเรียนเองก็ได้โครงการเกี่ยวกับสนามเด็กเล่นค่ะ สนามเล่นตรงนี้ที่ได้มาก็เด็กๆนักเรียนชื่นชอบมาก
ในส่วนอื่นๆที่ได้รับ ก็จะเป็นในเรื่องของการทำน้ำดื่มสะอาดนะคะ ก็ได้รับสนับสนุนเครื่องกรองน้ำสะอาดนะคะ
ระบบน้ำประปาดื่มได้ในโรงเรียนค่ะ
ทำให้โรงเรียนเราเนี่ยมีน้ำดื่มที่สะอาดให้เด็กได้รับประทานทั้งโรงเรียน อีกด้านหนึ่งคือด้านของการปรับปรุงอาคารเรียนนะคะ แต่เดิมนี้อาคารเรียนของเราเนี่ยเป็นอาคารไม้ น้ำมันจะมาขังตามใต้ถุนอาคาร พอเราได้รับงบประมาณมาทำให้เรามีพื้นที่ใช้สอย ทางโรงเรียนก็ขอขอบคุณมูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทย แล้วก็ผู้สนับสนุนทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนทำให้โรงเรียนของเราได้รับโอกาสดีๆทำให้เด็กมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ขอบคุณ ผู้อุปการะหรือว่าผู้ที่มาช่วยเหลือนะคะ ที่แบบให้หนูได้รับทุนแล้วก็ได้มีงานทำในอนาคตที่หนูตั้งใจไว้นะคะ
จากชุดนักศึกษาในวันนั้นนะครับ มาเป็นชุดสีกากีในวันนี้ ผมตั้งใจและก็มุ่งมั่น ทุกครั้งที่เขียนจดหมายไปหาผู้อุปการะผู้บริจาคทุนหรือว่ามูลนิธินะครับ ผมจะทิ้งท้ายไว้เสมอว่าผมขอสัญญาว่าถ้าผมจบไปเป็นครู ผมจะตั้งใจทำงานให้สมกับความเมตตาที่ท่านได้มอบให้กับนักศึกษาครูคนนี้มา จนได้มาเป็นครูในที่สุดครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอขอบคุณค่ะ